ร้อยแล้วได้อย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เราได้ข้างหน้าแล้วความต้องการของข้างหน้า ข้างล่างความยาวก็คือเท่ากับกรอบทรงที่เราตัดเอาไว้ที่ลูกค้าก็บอกความยาวที่เขาต้องการ อันนี้เวลาตัดตรงนี้ หวีบนหวีล่างให้ออกให้ผมเหยียดให้หมด ตัวเราอะหน้าตรงนะคะ เราจะหยิบหน้าหัวความยาวกรอบทรงคืออย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมความยาวเนี่ยกรอบทรงคืออย่างนี้ แล้วข้างหน้าก็คือเท่าตรงนี้ ใช่ไหมคะ
อืม
เท่าตรงนี้เราต้องตัดมาเชื่อมกัน อย่างนี้ความยาวข้างหน้า ตัดมาเชื่อมกัน เวลาเราหวีผมเนี่ยเราค่อยๆไล่ นี่ใช่ไหมความยาวข้างบนอันนี้ความยาวข้างล่างใช่ไหม อ่ะตัดตรงมาเหมือนตรงนี้ ให้ดู ตัวสี ออกมาก็เป็นตัวสีใช่ไหมคะแต่ถ้ามันไม่สวยเราก็ทำไมคะ
เล็ม
เอามาใส่ ตัวสีละ อันนี้พอเราได้อย่างนี้แหละอีกข้างหนึ่งเราเราค่อยตัด ตัดที่สองเดี๋ยวให้ตัดเองนะอันที่สองก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง มาที่จุด
ครึ่งของที่เหลืออีกทีนะคะ
ครึ่งของที่เหลือใช่ ครึ่งของที่เหลือ